เนื้อหาของเราเป็นเพียงเรื่องเล่า และเรื่องที่แต่งขึ้นมาเพื่อสร้างความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
ยินดีต้อนรับสู่ Dark Matter Channel วันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าสู่เรื่องราวที่ยังติดอยู่ในใจผมจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของพรานเอก นายพรานผู้ที่คิดว่าไม่มีอะไรในป่าที่เขาจะรับมือ
ไม่ได้
แต่ครั้งนั้นเขาเจอกับสิ่งที่เกินจะคาดเดา มันไม่ใช่แค่เสือ ไม่ใช่แค่มนุษย์ แต่มันคือ สมิงร้ายจากแดนเขมร พรานเอก ชื่อนี้คนแถบชายแดนไม่มีใครไม่รู้จัก เขาเป็นพรานมือฉมัง เชี่ยวชาญในการล่าสัตว์ยิ่งกว่าใคร ไม่เชื่อเรื่องโชคลาง ไม่กลัวภูตผีปีศาจ อยู่กินกับป่ามาตั้งแต่เด็กๆ จนถึงอายุเกือบ 50 เย็นวันหนึ่ง มีคนแปลกหน้า แต่งตัวภูมิฐาน มาว่าจ้างให้เขาเข้าไปล่าหมูป่าในป่าทึบชายแดนเขมร พรานเอกลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่ค่าตอบแทนมันงามเกินต้าน ถ้าฉันเข้าป่าไปแล้วไม่เคยที่จะพลาดเป้าหมาย พรานเอกพูดพร้อมกับเตรียมตัวเก็บข้าวของเพื่อออกไปล่าหมูป่าตามที่นายจ้างสั่งมา ป่าแถบนั้นไม่มีชื่อในแผนที่ มีข่าวลือว่าใครเข้าไปจะไม่ได้กลับออกมา เป็นป่ารก เขาสูงต่ำตลอดแนวชายแดน สมัยก่อนมีความขัดแย้งระหว่างทหารเขมรและไทย มีการสู้รบกัน ทำให้ทหารเขมรเสียชีวิตจำนวนมากหลายร้อยคน และปล่อยศพทิ้งไว้ในป่า คนท้องถิ่นเรียกกันว่า ป่าลืมศพ ไม่มีใครกล้าออกไปหาของป่าเวลากลางคืน ป่าแถบนี้แค่มองเข้าไปในความมืดยิ่งน่ากลัว พรานเอกเดินทางลึกเข้าไปในป่า สืบหารอยเท้าหมูป่า เมื่อมาถึงโป่งดิน จึงได้ขึ้นขัดห้างเพื่อดักซุ่ม รอให้หมูป่ามากินดินโป่ง ร่องรอยสัตว์เต็มไปหมด แต่แปลกในคืนวันนั้น กลับเงียบสงัด ไม่มีแม้แต่เสียงแมลง ทันใดนั้น มีเสียงย่ำใบไม้ใกล้เข้ามาที่ห้าง พรานเอกประทับปืนเข้าที่บ่า พร้อมที่จะลั่นไก ความมืดมิดที่มีเพียงแสงจันทร์สาดส่องลงมาที่พื้นป่า เงาดำทะมึน ปรากฏจากหลังพุ่มไม้ เป็นหมูป่าเขี้ยวยาว เดินตรงมาที่ห้าง พรานเอกลั่นไกทันที แต่ปืนกลับยิงไม่ออก หมูป่าเขี้ยวตัน พรานเอกอุทาน หมูป่าตัวนั้นมองจ้องขึ้นมาที่ห้าง แยกเขี้ยวราวกับมันรู้ว่าปืนทำอะไรมันไม่ได้ แล้วมันก็เดินจากไปในความมืด ใจเขาเต้นแรง แต่ก็ไม่กลัว ป่าทั้งป่ายังเงียบสงัดแทบทั้งคืน มีเพียงเสียงลมหายใจตัวเองเท่านั้น รุ่งเช้าที่โป่งมีเก้งกวางเข้ามากินดินโป่ง แต่ไม่มีหมูป่าเป้าหมายที่เขาต้องการ จึงได้มุ่งหน้าไปที่ลำธาร ตามทางเดินมีรอยเท้าหมูขนาดใหญ่ เขาจึงได้เดินตามรอยเท้านั้นไป แต่รอยเท้านั้นเปลี่ยนเป็นรอยเท้าเสือ สลับกับรอยเท้าคน นี่มันไม่ธรรมดาแล้วสิแบบนี้ รอยเท้าไปสุดที่ลำธาร พรานเอกตัดสินใจขึ้นบนต้นไม้ใหญ่ และขัดห้างเพื่อซุ่มดู ตอนกลางวัน เสียงสัตว์น้อยใหญ่ร้อมลั่นป่า แต่เมื่อช่วงเวลากลางคืนมาถึง เสียงกลับเงียบสงัด เวลาผ่านไปเกือบเที่ยงคืน พรานเอกสังเกตเห็นมีเงาคนยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามลำธาร ร่างผอม ผิวคล้ำ หนวดเครารุงรัง ดวงตาแดงก่ำ ชายคนนั้นมองมาที่ห้าง ดวงตาเขาจ้องมาที่พรานเอกไม่กระพริบ ก่อนที่ร่างนั้นจะหายวับไปกับสายลม เมื่อกองไฟเริ่มมอดดับลง เสียงฝีเท้าหนักๆ เดินวนรอบห้าง เงาดำขนาดใหญ่โผล่ขึ้นจากหลังพุ่มไม้ เสือดำตัวโตเท่าควายป่า พรานเอกยกปืนขึ้นเล็งไปที่เสือดำ เขาไม่รอช้าลั่นไกเปรี้ยง เสียงคำรามดังสนั่น แต่มันไม่เป็นอะไร ไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ พรานเอกยิงซ้ำอีกนัด แต่ภาพตรงหน้าทำให้เขาตาค้าง เสือดำกลายร่างเป็นชายแก่ร่างเปลือย มีเลือดไหลเต็มอก ชายคนนั้นค่อยๆลุกขึ้น ร่างกายบิดเบี้ยว เปลี่ยนเป็นครึ่งคนครึ่งเสือ ก่อนจะพุ่งเข้าใส่พรานเอกด้วยเสียงคำรามสุดโหยหวน พรานเอกรีบลงจากห้าง วิ่งหนีสุดชีวิต เสียงหัวเราะของสมิงเสือดังก้องในหู มันพูดไทยได้และกล่าวว่า ป่านี้ข้าเฝ้าอยู่มาหลายร้อยปี ใครล้ำเข้ามาต้องชดใช้ด้วยชีวิต พรานเอกคิดถึงตำนานที่เคยได้ยิน พรานเขมรผู้เรียนอาคมแปลงวิญญาณสัตว์เพื่อกลายเป็นอมตะ เขารู้ว่าไม่มีทางรอด เว้นแต่จะฆ่าสมิงร้ายด้วยของศักดิ์สิทธิ์ เขาค้นกระเป๋า หาลูกศรไม้ไผ่ที่ปู่เคยให้มา พร้อมนึกคำพูดของปู่ ลูกเอ๋ย ถ้าเจอสิ่งที่ฆ่าไม่ได้ ใช้อันนี้ เสียงสมิงเสือวิ่งตะกบใกล้เข้ามา พรานเอกปีนต้นไม้สูงและตั้งกับดักไว้ด้านล่าง เงาดำพุ่งทะลุใบไม้กับดักทำงาม พรานเอกกระโจนตัวพุ่งเข้าหาสมิงเสือ เขาแทงลูกศรไม้ไผ่ลงกลางหัวใจของมัน เสียงคำรามสุดท้ายสะท้านทั้งป่า ร่างของสมิงเสือดิ้นทุรนทุราย ก่อนจะแปรสภาพกลับเป็นชายแก่ในชุดพรานเก่าๆ ข้าจะเฝ้าป่านี้ ตราบใดที่เลือดข้ายังซึมลงดิน คือประโยคสุดท้าย ก่อนที่ร่างจะเป็นเถ้าถ่าน พรานเอกกลับออกจากป่าด้วยร่างกายที่บาดเจ็บ ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าข้ามเขตป่าชายแดนนั้นอีก เพราะทุกคนต่างรู้กันว่า วิญญาณของพรานเขมรยังเฝ้าป่านั้นอยู่ และมันก็ยังคงแปลงร่างเป็นสมิงเสือ ล่าผู้บุกรุกทุกคืน อย่าประมาทธรรมชาติ และอย่าดูแคลนเรื่องเล่าของคนเฒ่าคนแก่ เพราะในป่าไม่ใช่ทุกอย่างที่คุณมองเห็น คือสิ่งมีชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวของเรา Dark Matter Channel แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ